สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนทำระบบขุดหินแล้วก็สุ่ม drop แร่นะครับ ก็คือพอเราขุดหินบล็อก stone นะครับ มันจะไม่ drop เป็น cobblestone จะเป็นแร่ที่สุ่มสุ่มมานะครับ ตามที่เรากำหนดอยู่ในกล่องนี้ การทำงานนะครับก็คือ command แรกก็คือเมื่อ cobblestone drop ลงมา มันก็จะทำให้ command ต่อไปทำงาน ก็คือ command clone block อันนี้ครับ กล่องให้มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ตรงกล่องจะโดนทุบ แล้วไอเทมที่อยู่ในกล่อง ก็จะกระจายออกมา ทีนี้ command นี้ก็ warp ไอเทมมาหนึ่งชิ้น โดยที่ไม่เอากล่องไปนะครับ เอาไปหนึ่งชิ้นไปหา cobblestone ที่ drop จากนั้น command นี้ก็จะลบไอเทม มันจะลบลบไอเทม cobblestone ออกนะครับ โดยที่ไอเทมในกล่องไปแทนที่ แล้ว command นี้ก็ลบไอเทมที่ออกมาจากกล่อง ทีนี้วิธีทำนะครับ มันใช้หก command นะครับ วางไว้หก command command แรก command นี้เขียนว่า execute at e วงเล็บ type เท่ากับ item name เท่ากับ cobblestone แล้วก็ให้ใช้คำสั่ง testfor @s ก็คือเมื่อไอเทม cobblestone drop ลงนะครับ มันก็จะเจอตัวเอง แล้ว command ที่สองให้เขียนว่า clone โดยการโคลนนี่ก็คือโคลนพิกัดที่อยู่บน command หนึ่งบล็อกนะครับ พิกัดที่สองก็คือพิกัดเดียวกับพิกัดแรก แล้วก็ขยับมาพิกัดที่สามนะครับ พิกัดที่สามให้เราดูตรงนี้ครับ อันนี้คือพิกัดที่สาม คือพิกัดตรงนี้ ให้เราจำพิกัด ตรงนี้คือลบสิบแปด ห้า ห้าสิบสอง เราก็ใส่ไป ลบสิบแปด ห้า ห้าสิบสอง แบบนี้ครับ นี่คืออันอันที่สองนะครับ ให้เราปรับก่อน ปรับเป็น chain conditional แล้วก็ alway active command ที่สามก็เหมือนกันครับ แต่ command นี้เขียนว่า setblock แล้วก็ความสูงคือพิกัดบนบล็อก command นี้นะครับ Setblock air ศูนย์ destroy ก็คือทุบบล็อกแบบ drop item นะครับ ปรับเป็น chain conditional แล้วก็ alway active ทีนี้เราก็ให้เราวางกล่องไว้ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ของ command ต่อมาก็คือ ให้ teleport item ที่โดนทุบนะครับ tp at e type เท่ากับ item item ในระยะนะครับใส่ r r เท่ากับสาม หรือ r เท่ากับสี่นะครับ เผื่อมันจะไม่โดน แล้วก็ name เท่ากับ อันที่ไม่ใช่กล่องนะครับ คือเอาเฉพาะของที่อยู่ในกล่องให้สุ่มมาหนึ่งอัน โดยที่ไม่ใช่กล่องแล้วก็ c เท่ากับหนึ่งก็คือเอามาหนึ่งชิ้น warp item จากกล่องไปหาไปหา at e type เท่ากับ item name เท่ากับ cobblestone ก็คือ warp ไปหาหินที่โดนขุดนะครับ ปรับเป็น chain conditional alway active แล้วจากนั้นนะครับ command นี้ก็คือ ให้ไอเทม cobblestone ที่โดนไอเทมวาร์ปไปหานะครับ ให้มันลบตัวเอง โดย execute at e type เท่ากับ item name เท่ากับ cobblestone ให้ cobblestone นะครับ ใช้คำสั่ง kill @s ก็คือลบตัวเองออก อันนี้ก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ chain conditional แล้วก็ alway active ต่อมา command สุดท้ายนะครับ ให้ลบไอเทมที่ออกมาจากกล่องก็คือ kill @e kill @e type เท่ากับ item ใส่ r ประมาณห้านะครับ r เท่ากับห้า แล้วก็ปรับเป็น chain conditional alway active ทีนี้ใน command ที่สองนะครับ ให้เราวางวางหีบ วางไว้แบบนี้แล้วทีนี้เราอยาก อยากให้มันสุ่ม เป็นอะไร ก็เลือกไอเทมมาเลยนะครับ ไอเทมที่เราต้องการแบบนี้ จะใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่เราจะใส่ cobblestone ให้มัน drop ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเฉพาะแร่เท่านั้น หรือว่าเป็นบล็อกอะไรก็ได้ ทีนี้ command แรกให้เราปรับ repeat alway active อันนี้ปิดก่อนนะครับ ปิดไว้ ทีนี้ มาลองขุด ขุดหินนะครับ ดูว่า command จะ ทำงานไหม ปรับเป็น Survivor นะครับ แล้วลองขุดดู อันนี้จะ drop เป็น ไม่ใช่ cobblestone แล้วนะครับ สุ่มมาจากในกล่อง แบบนี้ครับ เราสามารถเพิ่มของได้นะครับ อยากให้ มีอะไรออกมาก็ ใส่ไป มันก็จะ drop นี่ครับ drop เป็น บล็อก command ที่เอาไปใส่ แบบนี้ครับ แค่นี้ครับ ใช้ หก command ทำตามทีละขั้นติดแน่นอนครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ